สวัสดีครับ ผมแอนฟอร์ดครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว Ford Everest และ Everest คันที่ผมนำมาในวันนี้ เป็น Everest รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจเสริมนะครับ เป็นแพ็ค B ครับ แพ็กเกจเสริมนี้นะครับจะเพิ่มในส่วนของระบบความปลอดภัยเข้าไปให้กับตัวรถ เปรียบเหมือนกับตัวรุ่นท็อปเลยนะครับสำหรับ Everest Sport บวก Pack นะครับ Everest Sport จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ที่ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร และยังจับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับ และค่าจำหน่ายของรถคันนี้จะอยู่ที่ 1,585,000 บาทครับ รถคันนี้นะครับสีเดิมเขาจะเป็นสีเทา คันนี้รับสติกเกอร์ใหม่ทั้งคัน เป็นสีเทาแลมโบครับ รายละเอียดต่างๆของตัวรถจะเป็นอย่างไร รวมถึงการตกแต่งของตัวรถจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ เริ่มจากครับในส่วนของด้านหน้ารถนะครับ คันนี้นะครับ ไฟหน้าที่โดดเด่นเนี่ยคือไฟหน้าที่เป็นไฟ Matrix LED เป็นไฟ LED รูปทรง C-cam ที่มีขนาดใหญ่ครับ เสริมความโดดเด่นให้กับด้านหน้าของรถ ไฟจะเป็นไฟ LED ที่ให้ลำแสงสีขาวครับ แพ็กเกจเสริมที่เราเพิ่มเราจะได้ระบบปรับสูงต่ำไฟหน้าแบบอัตโนมัติ ส่วนไฟหน้าของคันนี้นะครับได้แต่งชุดแต่งนะครับโดยการติดชุดครอบไฟหน้าแบบสีดำเงา เสริมความเป็นสปอร์ตให้กับด้านหน้าของรถรวมถึงเสริมให้ไฟหน้าดูมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่มาเป็นกระจังหน้านะครับ3มิติ ทรงแรปเตอร์แล้วก็เป็นกระจังหน้าสีดำเงาทั้งหมด ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าของ VICTOR V2 กระจังหน้าตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับตัวลวดลายนะครับที่ตัวหนังสือ Ford ที่เป็นตัวหนังสือแบบ M Sport นะครับเป็นตัวหนังสือสีแดงตัดด้วยสีฟ้าครับ อันนี้ลูกค้าจะให้ทำแบบนี้หรือไม่ทำก็ได้แล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับ ตัวกระจังหน้ายังมาพร้อมกับไฟ LED ที่บนกระจังหน้า 3 จุด ตัวไฟ LED นะครับเป็นไฟ LED เป็นแบบแสงสีเหลือง อันนี้ลูกค้า custom ได้นะครับว่าอยากได้แสงสีเหลืองแบบนี้ หรือที่เป็นแสงสีขาว Everest Sport รุ่นบวกแพ็คเราจะได้ในส่วนของกล้องด้านหน้ารถครับ รวมถึงระบบฉีดน้ำทำความสะอาดกล้องหน้าด้วย แล้วก็ได้กล้อง360องศา ด้านหลังของกระจังจะเป็นแบบรังผึ้งครับ เสริมความดุดันให้กับด้านหน้าของรถ ส่วนโลโก้นะครับคันนี้นะครับติดคำว่า Wildtrak ที่บนฝากระโปรงนะครับเป็นอะคริลิกตัวหนังสือสีดำของเดิมจะติดคำว่า Everest ไว้ที่ฝากระโปรงครับ อันนี้ลูกค้าขอให้เปลี่ยนใหม่นะครับ มาเป็นตัว Wildtrak ครับ กันชนหน้าครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง VICTOR V2 ครับ คันนี้นะครับ ก็จะตัดด้วยกันหมด 2 สี คือสีเทาแลมโบที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยสีดำเงาครับ พร้อมนะครับโลโก้ VICTOR นะครับ ตรงแข้งกันชนด้านหน้า ตัวชุดกันชนนะครับจะครอบนะครับในส่วนของไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกจะเป็นไฟ LED ที่ให้ลำแสงสีขาวครับ แล้วก็ตัวนี้จะเว้นเว้าในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้าครับ Everest Sport เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุด มีกล่องเรดาร์ด้านหน้า แล้วก็กล้องด้านบนกระจกครับ กล่องเรดาร์จะตรวจจับคนเดินถนนนะครับ แล้วก็มีระบบเบรกให้อัตโนมัติ ควบคู่กับระบบ Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go ถึงจุดหยุดนิ่งเลย และผมให้ดูงานใกล้ๆนะครับ ตรงนี้เป็นงาน wrap นะครับ สีเทาตัวนี้เป็นงาน wrap นะครับ เทาตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการฮิวตัวเองได้ถ้าเกิดรอยเนี่ย และโดนความร้อนรอยที่ฝังอยู่ในตัวสติกเกอร์นะครับจะหายออกไปได้ และนอกเหนือจากนั้นนะครับในส่วนของตัวชุดชิ้นงานเนี่ยนะครับเขาจะเก็บงานด้วยขอบยางสีดำแบบนี้เลยนะครับ ทั้งตัวชุดสเกิร์ตและก็ตัวคิ้วล้อครับ ให้ดูนะครับ ตรงเซ็นเซอร์เนี่ยเขาจะเว้นเอาไว้ช่องพอดีเลย ผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้เวลาที่เราขับรถไปเนี่ยนะจะไม่มีเสียงร้องนะครับ ที่เกิดขึ้นโดยใช่เหตุเลยนะฮะอันนี้จะได้มุมองศาเดิมเลย ส่วนไฟตัดหมอกที่ผมบอกนะครับ อันนี้จะเป็นงานครอบเข้าไปครับ กรอบของไฟตัดหมอกเขาจะเป็นสีดำมาอยู่แล้วจากโรงงาน ส่วนด้านข้างครับมาพร้อมกับคิ้วล้อนะครับ ตัว VICTOR จะมีคิ้วล้อให้เลือก 2 แบบ คือคิ้วล้อแบบโป่งแบบนี้ หรือที่เป็นแบบเรียบและคิ้วล้อแบบโป่งเนี่ยเขาจะทำมาเป็นบั้งๆแบบนี้นะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตแล้วก็ลงตัวให้กับตัวรถเพิ่มขึ้นครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับขนาดขอบ 20 นิ้วครับล้อเป็นล้อแม็กสีดำเงา เป็นล้อ American style นะครับของ AA Vampire ครับ ลายเป็นลายก้านจับคู่มากับยาง Toyota Open Country AT ยางเป็นยาง all terrain สามารถวิ่งทางเรียบและทางขรุขระซีรีส์ยางอยู่ 275 15 R 20 ครับ ตัวนี้นะครับ ยางนะฮะก็จะมีให้ลูกค้าเลือกหลายยี่ห้อรวมถึงล้อแม็กด้วยเช่นเดียวกัน EVEREST ทุกรุ่นจะได้ดิสเบรก4ล้อครับ ส่วน EVEREST นะครับรุ่นสปอร์ตนะครับจะได้เบรกแบบ Electric Brake Booster ด้วยนะครับดิสเบรกมีขนาดใหญ่โช้คอัพเป็นแบบ monotube หรือว่าโช้คแก๊สนั่นเองนะครับ ให้การเกาะถนนที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวนี้ไม่กระด้างด้วยครับ ถัดมาครับในส่วนต่างๆนะครับ บันไดเนี่ยจะเป็นบันไดพลาสติกนะครับ สีดำทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวบันไดเนี่ยเวลาที่เราเหยียบขึ้นไป เวลาที่เท้าเราเปียกเนี่ยจะมีการเกาะที่ดีนะครับ เขาจะทำมาแบบใหม่นะครับจากรุ่นเดิม ในส่วนต่างๆนะครับ ตรงประตูเนี่ยจะมีอะคริลิกคำว่าสปอร์ตสีดำมาให้ แล้วก็ในส่วนของแก้มด้านข้างกระจกมองข้าง ตัวมือเปิดราวหลังคาจะเป็นสีดำมาอยู่แล้วครับ ตัวกระจกมองข้างจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับที่เป็นไฟ LED แล้วก็มีกล้อง360องศารวมถึงด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะฮะเขาจะมีไฟ LED ด้วยเวลาที่เราเปิดนะครับ ตรงนี้จะมีไฟ LED ส่องสว่างลงมา แล้วก็ได้มุมองศาที่กว้างมากขึ้น อันนี้ผมเพิ่มให้ในส่วนของคิ้วกันสาดข้าง แล้วก็เบ้ารองมือเปิดประตูแบบสีดำเข้าไปให้ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันต่อเลยนะครับ ภายในรถครับมากับโทนสีดำครับ เบาะจะได้เบาะหนังสีดำ พร้อมปั๊มคำว่าสปอร์ตมาให้ที่ตัวเบาะหนังครับตัวนี้นะครับ เป็นคำว่าสปอร์ตเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีดำลวดลายเบาะแบบสปอร์ต เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้8ทิศทางพร้อมระบบปรับดุลหลังครับตัวกลมๆตัวนี้คือระบบปรับดุลหลังนะครับแล้วก็ผม ปูพรมให้นะครับเป็นพรมปูพื้นเข้ารูปนะครับ ถัดมาครับในส่วนของ ตัวภายในเนี่ยนะฮะจะได้ในส่วนของไฟ LED ภายในนะครับทั้งหมดเป็นไฟแสงสีขาวแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองหลังเป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัติพร้อมช่องต่อ USB ด้านหลังของกระจกมองหลังครับ ตัวนี้สามารถเอาไว้เชื่อมต่อนะครับในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถได้ หน้าจอครับ ถ้าเป็น EVEREST Sport ปกติเนี่ยจะได้หน้าจอขนาด10นิ้วอันนี้เปลี่ยนนะครับจะเป็นหน้าจอขนาด12นิ้วเป็นหน้าจอแบบแนวตั้งนะครับใช้งานง่ายแอร์เป็นแอร์อิสระปรับแยกซ้ายขวาครับ ส่วนหน้าจอตรงนี้นะครับก็จะมีกล้อง360องศามาให้นะครับ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยก็สามารถไปเลือกได้ว่าเราจะดูในส่วนของตรงไหนนะครับของรถนะครับดูได้รอบทิศทางเลยเพิ่มฟังก์ชันใหม่นะครับอันนี้เป็น Sync A4 เนี่ยจะมีด้านข้างตรงนี้มาให้เพิ่มเติมแล้วก็ตัวนี้สามารถนะครับเชื่อมต่อในส่วนของแอปพลิเคชันได้นะครับก็คือจะมีแอปพลิเคชันนะครับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย แล้วก็คู่มือการใช้งานของรถเนี่ยเขาจะฝังไปที่หน้าจอมาแล้วนะครับส่วนตัวนี้สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้แอปพลิเคชัน Ford Pass จะมีประโยชน์คือสามารถสั่งนะครับในส่วนของสตาร์ทรถหรือดับเครื่องยนต์ได้ปลดล็อกรถได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้สามารถเช็คพิกัดรถได้รวมถึงสามารถนัดหมายเข้าศูนย์บริการได้ครับ ผมให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับก็จะมีระบบควบคุมการใช้งานนะครับ อาจจะสะท้อนนิดนึง เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนมีระบบช่วยเหลือนะครับซึ่งระบบช่วยเหลือตัวนี้มีครบทุกอย่างเลยนะครับเทียบเท่ากับตัวรุ่นท็อปเลยมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบควบคุม รถให้อยู่ในช่องทางระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบการหน่วงเวลากล้องหลังระบบตรวจอับจุดบอดนะครับตัวนี้มีให้ครบระบบช่วยเบรกขณะถอยหลังด้วยนะครับแล้วก็มีระบบขึ้นทางชันลงทางชันให้มาเรียบร้อย ส่วนด้านล่างของหน้าจอเนี่ยเขาจะมีปุ่มนะครับในส่วนของแมนนวลเปิดแอร์เปิดวิทยุ ตัวนี้ใช้งานง่ายครับแล้วก็ด้านล่างของหน้าจอจะมีช่องต่อ B Type C และ Type A รวมถึงแท่นชาร์จแบบ ไร้สายด้วยนะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดปรับตั้งหน่วงเกียร์ได้เบรกมือไม่มีล้าเป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบออโต้โฮครับตัวนี้มีโหมดการขับขี่มาให้4โหมดด้วย พวงมาลัยครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับปรับตั้งหน่วงตามความเร็วของรถยนต์รวมถึงโหมดการขับขี่ด้วยนอกเหนือจากนั้นนะครับในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยเขาเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังตัดเย็บด้วยด้ายสีดำแบบไขว้ด้วยนะครับสังเกตดูด้ายจะเป็นแบบไขว้นะครับเป็นทรงหกเหลี่ยมทำให้ยืดอายุการใช้งานของหนังได้แล้วก็ตัวนี้เป็น Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go แล้วครับตัวนี้จะมี Lane Centering Lane Keeping แล้วก็คือรักษารถให้อยู่ในช่องทาง ดึงกลับเมื่อรถออกนอกเลน มีสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ มีปุ่มนะครับควบคุมเครื่องเสียง ตัวนี้ตั้งระยะห่างคันหน้าได้มากถึง 4 ระยะด้วย ตัวนี้ถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ ถ้าถึงจุดหยุดนิ่งแล้วเนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ เวลาเราขับรถเรากดตรงนี้ได้ ด้านหลังที่ปัดน้ำฝนนะครับเป็นแบบอัตโนมัติ ส่วนหน้าจอนะครับ ตรงนี้ด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยจะปรับด้วยปุ่ม control ตรงนี้ หน้าจอด้านหลังครับเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ หน้าปัดเนี่ย ขนาด 8 นิ้วครับ ซึ่งตัวหน้าจอตัวนี้นะครับก็แสดงผลให้อย่างชัดเจนมีเมนูภาษาไทยด้วย นอกเหนือจากนั้นนะครับโหมดการขับขี่จะมีให้ 4 โหมด มีโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่น มีปุ่มสตาร์ทแล้ว แล้วก็ซ่อนในส่วนของที่เก็บแก้วน้ำนะครับ อยู่ตรงใต้ช่องแอร์นี่นะครับ เป็นที่เก็บแก้วน้ำนะครับ เรียบร้อย ส่วนระบบไฟหน้านะครับ จะเป็นแบบออโต้ด้วยมีโหมดออโต้มาให้ ตัวนี้ เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้ารวมถึงปรับความสว่างหน้าจอได้ แล้วก็ปรับระดับสูงต่ำของระดับไฟหน้าได้อีกด้วยครับ ไปกันต่อที่ภายนอกรถเลยนะครับ ด้านข้างนะครับสวยงาม ส่วนภายนอกรถครับราวหลังคาที่ผมแจ้งไปแล้วว่าเป็นราวหลังคาแบบสีดำครับ ส่วนคันนี้นะครับ wrap สติกเกอร์เป็นสีดำนะครับ ที่หลังคาสปอยเลอร์หลังก็ wrap เป็นสีดำด้วยให้เข้ากันกับในส่วนของตัวนี้นะครับ การ์ดของตัวนี้ แล้วไฮไลท์ด้านหลังก็จะมีนะครับ ก็คือตัวนี้ ติดชุดครอบไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายเนี่ย EVEREST Sport เนี่ยขึ้นไปเนี่ยจะได้ไฟท้ายที่เป็นไฟ LED แบบ signature แบบนี้เลยเห็นชัดแล้วก็สวยงาม ให้ดูตัวคาดท้าย EVEREST นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ต่อตรงเอาไว้สังเกตนะครับ ตรงนี้นะฮะให้ดูนิดนึงตัวนี้เขาจะมีเม็ดไฟนะครับ นิดนึงเวลาที่เราแตะเบรกตัวหนังสือของ EVEREST จะติดขึ้นมาเป็นแสงสีแดงแล้วเวลาที่เราเกียร์ถอยหลังตัวหนังสือของ EVEREST จะติดขึ้นมาเป็นแสงสีขาว มีกล้องนะครับ ตัวนี้มาให้แล้วก็ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้า ด้านท้ายเนี่ยสามารถปรับพับได้เรียบนะครับ เบาะแถว 3 พับ 50-50 เบาะแถว 2 พับ 40-60 นะครับ มีกดแบบฝาท้ายแบบไฟฟ้าด้วย ตัวคาดท้ายเนี่ยพอเราติดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเหมือนกับตัวครอบไฟท้ายนะครับ มาด้วยครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีเอกลิตคำว่าสปอร์ตมาให้ แล้วก็ตรงนี้ถัดมาเนี่ยเขาก็จะเป็นลูกค้าเปลี่ยนนะครับ ติดเพิ่มเป็นสัญลักษณ์คำว่า 4x4 ด้านท้ายครับติดชุดสเกิร์ตนะครับของตัว VICTOR ให้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ชุดสเกิร์ตของตัว VICTOR นี้จะครอบกันชนท้าย แล้วก็ชุดสเกิร์ต VICTOR ตัวนี้นะครับ ผมให้ดูนิดนึงนะครับ ในส่วนของปลายท่อเนี่ยถ้าเกิดดูคลิปก่อนๆก็จะมีสีโครเมียมอันนี้ทำมาเป็นสีดำนะครับ เพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น ส่วนชุด VICTOR นะฮะอันนี้นะครับเขาก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ ผมให้ดูนิดนึงนะฮะมันจะมองเห็นหรือเปล่าเนี่ยอยู่ตรงนี้จะอยู่ข้างล่างเซ็นเซอร์จะอยู่ข้างบน ซึ่งลูกค้าเนี่ยให้ wrap สติกเกอร์ทับตัวเซ็นเซอร์ไปเลย อันนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เห็นนิดนึงอ่ะผมซูมให้ดูใกล้ๆ จะเห็นนิดนึงนะฮะตัวนี้ก็ไม่มีผลกับการใช้งานเท่าไหร่นะครับ ก็คือตัวนี้เขาจะอยู่ข้างล่าง แล้วก็ตัวนี้ตัดด้วยกันทั้งหมด 2 สีก็คือสีเทาที่เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำเงานะครับ ท่อไอเสียลูกค้าเปลี่ยนใหม่นะครับ มาเป็นของ HKS จะเป็นแบบปลายท่อคู่ครับ ตัวนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เสียงเพราะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครอบในส่วนของไฟตัดหมอกด้านท้ายให้ด้วยครับ คันนี้ก็แต่งไม่เยอะนะครับ ก็คือแบบหล่อแล้วก็ลงตัวด้วย และหากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Ford Everest ไว้เพื่อใช้งานอยู่หรือ Ford รุ่นใดก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยครับ ยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนสามารถแจ้งกับผมได้เลยครับ แต่งให้ได้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการ อุปกรณ์ทุกชิ้นเว้นสติกเกอร์นะครับ มีการแจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้ หากเกิดเหตุบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบกรณีผมติดตั้งให้ทุกชิ้นครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงวนใจแดงสิ้น หากชอบคลิปนี้ผมรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ผมขอรีวิวเข้าเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ